ครับ สวัสดีครับครับคุณรวิศขออนุญาตเรียกพี่แท็บเนาะครับจริงๆ
สวัสดีครับ ครับผม
ในงาน Innovation Day SolidWorks เราเจอกันมาเมื่อ 3 ปีที่แล้วนะที่โรงหนังที่เมกะบางนาครับคุณรวิศพูดถึงเรื่องของ
ใช่
การทำงาน productivity ครับในวันนี้ครับเราได้ยินกันมามากเหลือเกินว่าพี่แท็บมาพูดกันถึงในเรื่องของ AI ได้รับการอัปเดตโอ้มาเยอะแยะมากมายเลย ทีนี้ถ้าพูดถึงในเรื่องของการทำงานกับ AI เนี่ยณวันนี้ครับคนทำงานเอาระดับคนทำงานแล้วกันครับ มีความ เหมาะสมยังไงที่เราจะต้องปรับตัว สำหรับคนทำงานครับในยุค AI ฮะ
ครับก็จริงๆผมคิดว่า มันมาช่วยเยอะมากนะฮะในการทำงาน แบบงานทั่วๆไปเนี่ยเยอะมากๆแล้วใน stage นี้นะครับก็ คิดว่า ควรเอามาใช้เป็นประโยชน์หลายงานประหยัดเวลามากนะฮะแล้วก็จริงๆมันเอามาใช้ได้ถึงงานที่เป็นในเชิงโครงสร้างขององค์กรด้วยนะครับไม่ว่าจะมาช่วยคิดเรื่อง process เรื่องอะไรพวกนี้ซึ่งทุกวันนี้ก็มันมี tools ใหม่ๆเยอะ ผมคิดว่าเราควรจะไปดูครับว่าในสายงานของเราอ่ะเขามี tools หรือเครื่องมือหรือ AI ตัวไหนที่เหมาะ นะครับเพราะว่าในแต่ละงานก็คงไม่เหมือนกันครับ
ครับขอบคุณมากๆเลยครับแล้ววันนี้ครับคุณผู้ชมครับห้ามพลาดเด็ดขาดคุณรวิศใช่ไหมครับจะมาพูดถึงการทำงานในยุคของ AI กับการพัฒนาธุรกิจนะครับเมื่อกี้เราพูดกันไปถึงเรื่องของคนแล้ว
ครับ
ครับแต่วันนี้ครับคุณรวิศจะพูดกันถึงในเรื่องของธุรกิจบ้างนะครับนั่นเองก็สามารถที่จะติดตามนะครับพี่แท็บของเราได้ใน section ใน Mission to the Moon Podcast นะครับวันนี้ขอบคุณมากเลยครับผมเดี๋ยวไปติดตามกันขอบคุณครับ
ขอบคุณ ขอบคุณครับ